สวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วพี่น้อง
อาบน้ำแล้วนะ แต่ว่าผมมันไม่ได้อยู่เฉย
<laughs> ม่วนคักม่วนแน่พี่น้องชลบุรีนะคะ ตอนนี้เข้าที่พักแล้วนะคะสิได้พักผ่อนมื้อเฮาไปต่อไส
อยู่บางพลีบ่ พัท
สมุทรปราการนี่ล่ะ
หรือบางคิวงาน
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่พักแล้วก็อาหารคืนนี้นะคะ จากบ้านฮัก LN นะคะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆแล้วก็ขอบคุณมาลัยสวยๆนะคะ จากอันนี้ของพี่ไก่
ไก่
FC ใจเกินร้อย love love แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่อันบ้านฮัก
เนี่ย
LN ด้วยนะคะ
ของเหลิมแกะแล้ว
ไอแนนให้เหลิมแล้วก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีจากพี่น้องแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยสุผู้สุคนพร้อมนะคะ แล้วก็ ของฝากของต้อน แนวอยู่แนวอยากบ่ว่าจะเป็นบ้านฮัก AB บ้าน VP แล้วก็
ขอบคุณ
สุคนสุชมรมเลย
ขอบคุณออนไลน์จากแม่พลอยด้วยเมื่อวานนี้
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ลืม ขอโทษแล้วแม่ด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องอยู่ทางหมอชิต2พร้อม มันฉุกละหุกอยู่หมอชิต2เฮาไปต่ออีสานลำเพลินมันก็เลย
แม่ เมื่อยวันนี้เมื่อยแฮง
นั่นแฮงนะคะบัดนี้แล้วก็ของฝากของต้อนเฮาหลายหลาย
อิหยังนี่
อันนี้เป็นของฝากจาก
พ่อยง
พ่อยงนะคะ
อู
ให้มาเยอะมาก
้
จนบ่ฮู้ว่าอันใดของแท้อันใดของเหลิมเดี๋ยวสิมาเบิ่งนี่ล่ะว่ามีอิหยังแหน่
มีอะไรบ้าง
แต่ละ
ออกมาว่าเสือคู่ บอกว่าเสือคู่
อันนี้เสื้อคู่ อันนี้ฮู้ว่าอันใดของไผใส่เลย
<laughs> เออ นี่ไง
เดี๋ยว
เลย
ไปเปลี่ยนก่อนแป๊บนึง เปลี่ยนแล้ว
ใช่แล้ว
<laughs> ผมเจ้าไหม
อ๋อผมไม่ได้ดี
แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวมาดูทีละอย่าง
เสื้อคู่
อ๋อ นี่ มีเสื้อแม่เจ้ากับแม่ข่อยพร้อม
ว่า
จากบ้านฮักเองขอบคุณพี่แอดมินนะคะ
เสือยาคำดี กับคุณปัญญา
อันนี้ไป เอาโจ๊กออกมามีอย่างแน่
อันนี้ เสื้อสีอะไรเนี่ย
อันนี้ของข่อย
อ่า
ของข่อยตัวนี้ อันนี้ของข่อย
ตัวนี้ ปึ๊บ
ใส่เลยเนี่ย
โอ้หล่อว่ะ อันนี้
มาของ
ของใคร
ต้องดู ไซส์ พิจารณาง่ายๆเลย เบิ่งไซส์
น่าจะเหลือมนี่แหละใหญ่ขนาดนี้
ของข่อยก็ใส่ได้
<laughs>
ของฉัน
โย
<laughs> ของฉัน อ่ะ เอาไป มันใส่อยู่สีฟ้า เจ้าคือว่าเจ้าบ่ใส่ สีฟ้าสีน้ำเงิน
เอามาเทื่อใส่อยู่
เออ เอาไป
ใส่ไปในวันใน
เออเอาเลย 1 ประตูต่อ
ที่ที่
0
นี่ครับ
อันนี้เด้ อ๋อตัวใหญ่แท้
เสือเอฟโอเลย <laughs>
อ๋อของเจ้า
เฮ้ย2-0
เอาพ่อคือมีแต่ของเหลิม อะไร
2-0เฮ้ย
ของฉัน
เหรอ
ใช่ ฉันอะไรเนี่ย
สนุปปี้
ลูปี้
ลายใหม่พ่อบอกว่าลายใหม่
อันนี้เหมือนกัน
เอาไปเลยลายขวางฉันไม่ชอบ
<laughs> อันนี้เสื้อซาร่า
เสื้อซาร่า
ของเจ้ามันยี่ห้อหยังอาดิดาสตัวหนึ่ง
อาดิดาส
อันนี้ผ้านิ่มๆ
อันนี้เป็น
โอ้โห ถึงสิระบุว่าเป็นไซส์ L แต่ว่าคันเพชรเหลื่อมขนาดนี้นะ มันต้องเป็นของฉันแล้วล่ะลืม
<laughs>
หรือเจ้าสิใส่ติมันเป็นไซส์ L นะ แต่ว่าเพชรขนาดนี้
อ๋อ มันเป็น oversize
แต่ถ้าเพชรขนาดนี้มันต้องเป็นของฉันแล้วแหละ
โอ้ ใส่เลยเธอใส่เลย
<laughs> เฮ้ฮ่าฮ่า
ใส่แล้วใส่แล้ว
ตีตื่นแล้วเว้ย อันนี้อะไร
ของหนู
หนูใด
หนูเหลือม นี่
แน่ใจ
อันนี้ก็หนูเหลือม
เปิดออกมา โอ้ยไซส์ L
แฮะ
เอาไปทำไมของเธอเยอะจัง
อันนี้ของหนู
<laughs> ของหนูพะนะ เขาก็ใช้ได้ เอาไป
<laughs> อ่า
หมดไปแล้วหนึ่งห่อ ตามมาติดๆอันนี้อะไร
แจ๋ว นี่ของฉัน
ตัวใหญ่ นี่ไง นี่ของฉัน นี่ ตัวใหญ่คือกัน อันนี้
อันนี้ของฉัน
เด้อ
อ๋อของเธออันนี้ของเธอไม่ใช่เหรอ
สวยใช่ปะ โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่งของเจ้า
เออเมียน
<laughs> พ่อบอกพี่เสือสงกรานต์พร้อม นี่ เสือสงกรานต์ ต้องใส่แล้วล่ะลืม
เนี่ยชอบอันนี้ไหมแต่ใส่ดีด้วยเฮ้ย
ของคอย
สีเนี่ย <laughs> ผ้ากำมะหยี่สวยมากเหลี่ยมยาบ
มันแบบ มันอุบอุยมากเลยนะ ดูสิ
เนี่ยตัวนี้ก็สวย
อันนี้ของฉัน
สีขาว ไหวหมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้ยังไม่หมดเด้อพี่
กระเป๋า
กระเป๋าของอัญพร เอาคือเข้ากันแท้ขอบคุณนะคะ
NY
อันนี้กระเป๋าจากพ่อโยงให้ มาเบิ่งเสือสงกรานต์จะใส่ได้บ่
โอ้ยตัวน้อยโพด
ใส่ลองใส่เบิ่งดู
มีแฮชโผล่ป่อง
เอานี่มาใส่ข่อยก็สิใส่
โอ้ยหนู
พี่เด
ได้เครื่องแขนหนึ่งเนี่ย
พี่จะเบิ่งเสื้อสงกรานต์นู้เหลือไหม
ว่ามันหม่ำว่าเป็นหม่ำชัยภูมิ
หนึ่งหนึ่ง เลิศ เอาได้ด้วยล่ะสวยหวาน
ใส่เข้าไปนึกว่าหม่ำชัยภูมิ
โอ้ย หวานแบบนี้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขอตัว ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ ขอบคุณของฝากของต้อน ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีแล้วก็เฮาสิอยู่กรุงเทพ
2 วัน
อีก2 วันอยู่บางพลีสมุทรปราการแล้วก็ไปต่อพระประแดงอาเขตแล้วค่อยกลับไปชัยภูมินะคะ
บางพลีแล้วก็พระประแดงอาเขต
พี่น้องขอกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สู้อีหลีต้องว่า
นี่อยู่ไกลก็พร้อมอยู่นะ
เหรอ
เออ
แต่ว่าถือฝุ่นนั่น หนักหน่วงอีหลี
หนักมาก
ได้เด้อล่ะเหลิม
อยู่ไกลก็พร้อมอยู่
น่ารักเด้อล่ะ
เนี่ยท่านี้พร้อมอยู่
น้อง <laughs> เอาใช้นอนก็ได้เดี๋ยวหานี่มันรวยหลายเนาะ
เอ้ยใส่ใส่นอนเล่นมาเรื่อง
<laughs> สิบ่ฝันเป็นลายจางติวะ
ไปไปมันเด็กแล้วอันที่แจ้งแล้ว
<laughs>